สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผม จบไปแล้วบัดมานนะครับโอ้บรรยากาศกำลังฉลองกันอย่างชื่นมื่นนะครับ เข้ารอบนะ เข้ารอบเป็นที่หนึ่งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับ Arsenal ครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับนะครับอ้าววันนี้เจอกันในวันพฤหัสที่ สามสิบ พฤศจิกายนครับ โอ้โห เวลาที่อัดคลิปตอนนี้คือตีสี่ห้าสิบห้านาทีนะ ก็ถือว่ามาไล่เรียงเลยตั้งแต่เชซุสฮาแวตมาเตลี่ซาก้าโอเดกาดจอกินโยครับ โอ้โห พี่แกยิงหกลูกหกคนไม่ซ้ำหน้าเลยนะครับ เป็นสถิตินะ โดยเฉพาะครึ่งแรกเนี่ย ที่ยิงกันห้าลูกห้าคนเนี่ยเป็นสถิติเป็นทีมแรกในเวทียูโรฟายูเปียูโรเปียนคัพยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเลยครับ ที่ยิงห้าคนโดยที่ไม่ซ้ำกันเลยห้าคนห้าลูกเป็นทีมแรกที่ทำสถิติเลยนะอ่ะก็ถือว่าทำผลงานเป้าหมายครับ เข้ารอบเป็นที่หนึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็แม่คู่แรกก็สนุกนะครับ ทั้งอ่าอ่าตัวของเซบีย่ากับ พี เอส วี ไอโอเฟนนะครับเซบีย่านำก่อนสองลูกนะสร้างโอกาสที่จะเข้ารอบเหมือนกันนะครับ แต่ว่าถูกไล่ออก พอหลังจากนั้นถูกไล่ออกปุ้งพี่แกโดนสามลูกรวดแพ้หงายท้องไปเลย <laughs> ส่วนอีกทีม <laughs> นำสองลูกเหมือนกัน แต่เสมอโอกาสตกรอบสูงอีกทีมหนึ่งอีกทีมหนึ่ง <laughs> เออนะอ่ะเรามาว่าถึง starting line up ของ Arsenal ครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของล็องนะ โอ้โห ด้วยสถิติที่ว่า เราเจอล็องสามครั้งในเวทียุโรปนะ ที่ผ่านมาสามครั้งเราไม่สามารถชนะล็องได้เลยนะครับ เสมอแล้วก็แพ้นะ โดยเฉพาะล่าสุดนี่บุกไปแพ้ถึงถึงบ้านก็เลยล็องโอ้โหท่ามกลางการที่บอกว่าโหล็องเก่งแต่เล่นในบ้านล็องเก่งจริงครับ แต่วันนี้ <laughs> วันนี้สงสัยลืมเอาใจมาสำหรับล็องอ่ะขออนุญาตก่อนโอ้ยเกือบลืมขายของอ่ะอยู่ไหนละขอบคุณผู้สนับสนุนหลักครับ น้ำมันสมุนไพรตราดอกโมกครับผลิตภัณฑ์โอท็อปจากบางปะมาสุพรรณบุรีครับบรรเทาอาการหวัดคัดจมูกครับ ช่วยให้ผ่อนคลายสบายอารมณ์จริงๆครับ เปิดแล้วก็ปาดนะอื มันสดชื่นหอมแมลงสัตว์กัดต่อยปาดไม่ได้เลยครับนะ ทั้งพิมเสนการบูนนะครับยูคาลิปตัสเมื่อวานเป็นการาเบนอีกแล้วพิมเสนการบูนยูคาลิปตัสครับ แล้วก็เกล็ดใบสะระแหน่สกัดออกมาเป็นน้ำมันสมุนไพรตราดอกโมกครับผลิตภัณฑ์โอท็อปบางปะมาสุพรรณบุรีครับหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะสามร้อยสี่สิบบาท แล้วก็สามสิบบาทส่งทั่วไทยนะครับ สั่งสี่ขวดส่งฟรีไปเลยนะโหวันนี้เปลี่ยนแก้วเอาแก้วไม่ทัน เม็ดฟูแดงแรงฤทธิ์ อ่ะมาดู starting line-up ของเราครับ วันนี้ Arsenal เปิดบ้านนะ ผู้รักษาประตูกลับมาใช้ดาวิดไลย่าเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าแมตช์สุดท้ายที่จะไปเยือน พี เอส วี ไอโฮเฟนด้วยแบบแมตช์ไม่มีไม่มีผลแล้วนะผมว่าโอกาสไอรอนลำเดียวน่าจะลงเล่นแชมเปี้ยนลีกนะวันนี้แบ็คขวาครับทาเครุโทมิยสุยังคงได้รับความไว้วางใจ จากพิต้านะครับลงก่อนพี่เป็นไว้เป็นไว้นี่ก็อยู่ข้างสนามแล้วนะครับแผงกลางก็เป็นวิลเลียมซาลิบาและกราเบียนมากันเยสแบ็กซ้ายก็เป็นโอเล็กซานเดอร์ชินเชนโกครับแผงกลางเราวันนี้ถือว่าแน่นแข็งปึกเลยนะ ดีแค่ไลท์ครับแล้วก็คายฮาวเวิร์ด รวมถึงพี่โอ๊ตกัปตันเออเดนการ์ดนะครับ แผงหน้าเราสุดๆทุกตัวเลยบูคาโยซาก้ากราเบียนมาเตลี่และก็กราเบียน อ่า อ่ากราเบียนเชซุสแล้วก็กราเบียนมาเตลี่แผงขุมกำลังกองอ่าขุมกำลังสำรองเราที่นั่งอยู่ข้างสนามมีแอรอนแรมเดลครับเบนไวท์เอ็ดดี้เอ็นเกเทียยักคุปเควีออครับเซดิกซูเรส เลโดทอสซาครับจอกินโยนะโมเมดเอลานี่ริสเดลสันคานไฮครับตัวของไมเลวิสเคลลี่แล้วก็อีธานเนเวเนลี่นะครับเป็น ผู้เล่นสำรองเป็นวัยรุ่นของเรานะแต่วันนี้ก็ไม่ได้มีโอกาสลงนะก็ถือว่า Arsenal จัดชุดใหญ่ลงไปจริงๆสำหรับตัวของล้องเนี่ยก็หมายมั่นปั้นมือนะครับเพราะว่าเขาก็มีโอกาสอยู่เหมือนกันแต่ว่า นะผู้รักษาประตูก็มีบริสซัมบ้าครับมีเมดิน่ามีดองโซมีกราดิตนะครับมีไฮดาร่ามีอับดุลซาเมดครับเมนดี้แฟรงโคฟสกี้นะครับเซนโตซาแล้วก็ฟุจินี่แล้วก็วาฮีนะครับลูกทีมของพี่แฟรงค์แฟรงค์แฟรงค์ไฮเซ่ใช่ไหมต้องเรียกแฟรงค์ไฮเซ่นะจะฝากแฟรงค์เฮด แฟรงค์เฮดหรือแฟรงค์ไฮเซ่วะนะครับถือว่าทำผลงานได้ดีนะครับในลีกของลีกเอิงฝรั่งเศสตอนนี้อยู่อันดับหกผลงาน สามสี่ นัดหลังของลีกเอิงเนี่ยถือว่าทำผลงานได้ดีเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าแม่วันนี้เจอ Arsenal ในสภาพที่ ต้องการชัยชนะอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าถ้าเผื่อชนะนัดนี้จะการันตีการเข้ารอบเป็นที่หนึ่งทันทีมันจะมีผลต่อเนื่องกับการจัดการต่างๆเลยในการที่เราจะ บริหารจัดการในแมตช์ต่อๆไปครับเริ่มเกมวันนี้ถือว่าเริ่มเกมแบบ สบายๆนะ ค่อยๆเล่นต่อเกมนะครับ ประมาณสักห้าถึงสิบนาทีแรกดูแล้วร้องอาจสร้างความอึดอัดให้เรานะสร้างความอึดอัดให้เราแต่ว่า ด้วยจังหวะของ มีความรู้สึกว่าวันนี้กองหลังร้อง ไม่ค่อยนิ่ง นะกองหลังร้องไม่ค่อยนิ่งนะครับเหมือนกับ ไม่รู้นะเหมือนกลัวๆหรือเปล่า <laughs> ใช้คำว่านี้นะอ่า ในทีที่สิบครับโหเริ่มละบูโยซาก้าประสานงานกับโทมิวันนี้โทมิ overlap เปิดไปหลายครั้งนะอ่าโทมิมีการเล่น คล้ายๆกับช่วง peak ๆของเบนไวท์ที่เล่นกับบูโยซาก้าวันนี้โทมิเล่นแนวนั้นเลยครับกล้าเติมเกมลุกกล้าเปิดนะโอ้โหนะอ่า นาทีสิบครับโทมิเปิดให้คลายแวดมงแหมออกไปนิดเดียวนะครับแต่นาทีที่สิบสองครับบอลจิ้งไปจิ้งมาและกองหลังของลองนี่แหละ ที่บอกว่าวันนี้เขาไม่นิ่งเพราะอะไร เขาไม่สามารถที่จะเคลียร์ลูกให้มันเด็ดขาดได้ บอลเด้งไปเด้งมาเนี่ยไม่มีคนที่จะเข้าไปเล่นให้มันเคลียร์ไงนาทีที่สิบสองครับบอลตกมาถึงคาเบียนเจซุสนะและเจซุสนี่ก็ เป็นตัวที่เล็กที่สุดอะแต่สามารถที่กระโดดแซงกองหลังของลองได้สองสามคนที่อยู่ตรงนั้นน่ะ กระโดดโมงต่อไปให้อ่าคลายฮาแวร์ตจิ้มเข้าประตูง่ายๆเออจิ้มเข้าประตูง่ายๆแต่ก็มีการเช็ค วี อาร์ ว่าจะเป็นการ มีมีออฟไซด์ไหมนะครับในตำแหน่งของคลายฮาแวร์ตแต่ว่าเช็คแล้วเรียบร้อยก็ ไม่มีนะสุดท้ายก็เราได้ประตูไปคลายฮาแวร์ตที่ก็ยิงแบบต่อเนื่องเลยนะอ่า ยิงได้ต่อเนื่องเลยนะครับหลังจากที่หลังเสียประตูเนี่ยลองเริ่มเริ่มเกมสู้มันทำให้เปิดพื้นที่ว่าง นะจำได้ไหมเมื่อแมตช์แรกอ่ะเราบุกเขา เราบุกเขาบุกใส่เลยแต่ว่าเราพลาดสองประตู สองประตูที่เสียไปคือสองประตูแล้วโดนสวน อ่าโดนสวนกลับมานะครับเราทำให้เราเสียสองประตูวันนี้เหมือนกันเลยคล้ายๆกันเลยครับอ่าในทีที่ยี่สิบครับ บูโยซาก้านะไล่บอลได้บอลแบบกุกกิกกุกกิกเข้ามาครับแล้วก็ตวัดบอลไปให้กับกาเบรียลเจซุสซึ่งลูกนั้นกองหลังร้องก็ไม่เด็ดขาดอีก อยู่กันสองสามคนน่ะแต่ไม่สามารถที่จะเคลียร์บอลจากบูโกโยซาก้าได้อ่ะเออแล้วซาก้าเองก็สกิด ต่อมาให้กาเบรียลเจซุส ก็เยือกเย็นเหลือเกินครับแม่ลูกบอลรายการนี้จะเป็นบอลรายการของกาเบรียลเจซุสหรือเปล่า <laughs> ในยุโรปทีไรโชว์ฟอร์มเด็ดทุกทีครับแปเข้าไปอย่างเลือดเย็นนะนำสองประตูต่อศูนย์ครับหลังจากนั้นแค่สามนาทีลูกที่ดาวิดไลย่ารับบอลมาแล้วแล้วก็ ลายาเนี่ยเปิดบอลยาวไปให้กับคายแวตครับคายแวตเปิดไปให้กับมาร์ตี้นะอ่ามาร์ตี้ลากเข้าไปม้วนสองสามทีแล้วยิงยิงแล้วก็ประตูประตูเขาปัดมาปัดแล้วมันเข้าทางของไอ้น้องบีบุกโยซาก้า <laughs> เราก็ดูมันโดนอะไรเข้าวะนะแต่มาดูจากภาพมุมหลังอ๋อโดนแถวหน้าอกนะครับถ้าโดนต่ำนิดเดียวเนี่ย น้องบีอาจจะจุกนะลูกนั้นอาจจะเข้าประตูไปแต่ว่าจะจุก <laughs> แต่ว่าบอลมันโดนแถวหน้าหน้าอกหน้าท้องก็เข้าประตูไปนำ สามศูนย์ แบบสบายๆเลยอ่ะหลังจากนั้นครับยุ่ยและเละนะอ่ายุ่ยและเละล้องเนี่ยบุกเอาคืนครับบุกเอาคืนอยากจะเอาคืนน่ะนะมันก็ทำให้เกิดพื้นที่ช่องว่างและก็โดนลูกสวนกลับอีกนะครับบอลได้จากกัปตันเอนการ์ดครับจ่ายให้โทมิอ่าโทมิมองเห็นปุ๊บจ่ายยาวยาวสวยๆเลยไปให้กับมาร์ตี้นะมาร์ตี้เนี่ยโอ้โหได้โซโล่เดี่ยวแล้วครับล็อกทีสองทีนะลากจากซ้ายเข้าขวาแล้วก็ปั่นด้วยขวาคงๆเข้าประตูไปสวยงามจริงแบบยิงแบบยิงเหมือนลูกซ้อมนะนำสี่ศูนย์แล้วก็โทมิแต่ว่าลูกนี้เดี๋ยวต้องตามเช็คอีกทีว่าโทมิเนี่ยได้ แอสซิสต์หรือเปล่านะต้องดูว่าได้แอสซิสต์หรือเปล่านะครับโอ้แม่ก็ดีก็ถือว่าโอเค นาทีที่สามสิบหกอ่ะลายาถิ่นมีโอกาสได้เซฟนะแล้วก็ตัวของนาทีสามสิบเก้าเมดิน่ากองหลังของลองมีโอกาสหลุดเข้าไปยิงครับโอ้ลูกชนเสาเริ่มมีหือมีอือนะเริ่มมีหือมีอือ หลังจากที่เราได้ลูกสี่เราก็แบบรู้สึกผ่อนๆไงสบายๆนะครับนะแล้วก็นาทีที่สามร้องมีโอกาสเข้ามายิงนะสามครั้งติดๆเลยนะครับแต่ก็ติดเซฟลายา แต่ว่านาทีที่สี่สิบห้าช่วงทดเจ็บก่อนหน้านั้นเราก็มีโอกาสได้ยิงนะที่ตัวของบุโยซาก้าจ่ายให้มาร์ตี้นะหลุดเข้าไปทางขวาแต่ลูกนั้นนะถ้าเหลือบมองไปนิดนึงจะเห็นเลยก็ว่ากาเบรียลเจซุสหลุดเข้าไปตรงกลางแล้วนะแต่ว่ามาร์ตี้ด้วยมุมนั้นนะนะมันก็อัดด้วยขวามันลูกไม่เท้าไม่ถนัดด้วยก็เลยออกข้างไปหลังจากนั้นนาทีเดียวครับช่วงทดเจ็บทดเจ็บของครึ่งแรกครับอ่า เป็นการหม่งสกัดกันนะนะแล้วก็กลายเป็นว่าบุกโยซาก้าเนี่ย จ่ายบอลไปให้กับโทมิอ่าโทมิเนี่ยเปิดมาให้ ตั้งใจที่จะเปิดอ่ะ ลูกนี้เป็นลูก overlap สวยมากนะเปิดเข้ากลางอ่ะใครก็ได้ลูกกำลังจะไปถึงกาเบรียลเชซุส <laughs> เราค่ะก็ไม่ถึงแต่พี่แก กัปตันเอเรนการ์ดครับพี่โอ๊ตเราหลุดเข้ามาจากไหนไม่รู้หวดด้วยซ้ายเต็มข้อเลยบอลเสียบฟุบโอ้หายไปเลยครับทำให้เรานำห้าประตูต่อศูนย์นะ ถือว่าเป็นสถิติที่บอกครับ เป็นทีมแรกในประวัติศาสตร์ของแชมเปี้ยนลีกเลยที่ยิงครึ่งแรกห้าลูกจากห้าคน พี่แกยิงไม่ซ้ำหน้าเลยห้าลูกจากห้าคนครับจบครึ่งแรกแบบสบายๆเนี่ยผมเดินเข้าห้องน้ำโอ้โห สบายๆหาอะไรอุ่นๆกินนะเอ่อเพราะว่ามันก็ถือว่าดึกพอสมควรนะครับแล้วก็ บอลก็สนุกนะรีบไปหาเข้าห้องน้ำแล้ววิ่งกลับมาดูไฮไลท์ของครึ่งแรกอีกทีนะครับหลังจากนั้นปุ๊บครึ่งหลังมาแหมพิต้าเปลี่ยนเลยนะครับเพราะว่าเห็นว่าสถานการณ์มันอยู่ในมือแล้วว่า ห้าศูนย์ แล้วนะมันมันขาดนะครับก็เลยส่ง พี่เสือเบนไว้ครับลงมาแทน โทมิโทมิคุงนะครับแล้วก็ส่งยาคูบคิวิออลงมา แทนพี่อเล็กซานเดอร์เชนโกให้ทั้งโทมิทั้งพี่โก้ได้ไปพักครับถือว่า เผื่อว่าผมว่าตัดสินใจได้ดีนะให้เพราะว่าช่วงครึ่งแรกอะทั้งสองคนเนี่ยทั้งพี่โก้แล้วก็ทั้งตัวของโทมิเนี่ย ลากขึ้นลากลงเยอะก็ใช้พละกำลังเลยก็ถือว่าให้ให้ให้พักไปเพราะเดี๋ยวแมตช์วันเสาร์เนี้ย เราก็มีคิวที่จะเตะบอลพรีเมียร์ลีกกับวูฟแฮมตันอีกนะครับ ครึ่งหลังเนี่ยเราต้องยอมรับว่าเราผ่อนเกม เราเปิดโอกาสนะผ่อนเกมเล่นสบายๆไม่เสี่ยงไม่กล้าแต่ก็มีมีมีถูกกระแทกกระทันมากครับมีบูโยซักก้ามีกระโปงกระเพกมีกัปตันพี่โอ๊ตก็โดนอัด นะกายเบนเจซุก็โดนแต่ว่าก็ทุกทุกสิ่งทุกอย่างทุกคนประคองตัวออกไปได้ด้วยดีนะครับในทีที่ หกสิบสี่ครับเราพี่มิเกลต้าส่งลิสเดลสันลงแทน บูกโยซักก้าซึ่งนาทีเนี้ย ทำให้ผมอะรู้สึกโล่งใจ มีความรู้สึกว่าอยากให้บีพักมาตั้งนานแล้ว <laughs> มีการขยโยกขยเยกนะครับบูกโยซักก้าตอนนี้ทำสถิตินะ เล่นในแชมเปี้ยนลีกปีนี้ครับเล่นไปห้านัดทำไปสี่แอสซิสต์สูงที่สุดเลยโอ้โหถือว่า ถือว่า ฟอร์มดีทั้งในพรีเมียร์ลีกและในระดับยุโรปเนี่ยโอ้โหถือว่าเข้าตาน้องบีมากๆนะอ่าใน นาทีที่หกสิบหกนะครับเราเห็นการกระชากลากเลื้อยจากทั้งคลายฮาวเวิร์ด และก็จากเบนไวท์เราจะเห็นจากเบนไวท์เนี่ยกระชากโอ้โหจากตรงกลางแล้ว ในแดนตัวเองกระชากขึ้นไปเกือบถึงหน้าประตูแล้วก็มาจังหวะของคลายฮาวเวิร์ดครับเล่นอยู่ริมเส้นนะแล้วก็ชากกล้ากระชากลากเลื้อยอ่ะก่อนไปเปิดให้เออแต่ว่าติดติดซะก่อนน่ะนะครับ อ่าแปดสิบเอ็ดเบนไวท์มีโอกาสได้โหม่งคอร์เนอร์นะลูก ออกไป เอ็ดดี้ลงมาแทนกาเบรียลเจซุสครับในทีที่แปดสิบสองนะหลังจากนั้นเนี่ยบอลไม่มีอะไรครับแต่จังหวะที่เราลุกกลับมาอีกครั้งหนึ่ง มาร์ตี้ไปโดนกองหลัง อ่าล้องที่เปลี่ยน เปลี่ยนนักเตะลงมา สามสี่ คนแม่งลงมาเล่นแรงทุกคนเลยนะสังเกตไหม หรือผมไปเห็นคนเดียวไม่รู้ลงมาเล่นแรงเล่นตัดแบบอย่างว่าเพิ่งได้ลงไงได้ลงก็ต้องโชว์ฟอร์มโชว์ความขยันหน่อยอ่ะแม่งเล่นโคตรแรงเลยลงมาถึงมาอัดตั้งแต่เราสองสามตุกแม่งลงมาแป๊บเดียวได้รับใบเหลืองเลยนะครับ อ่าลูก กำลังจะถึงมาร์ตี้อ่ะในกรอบเขตโทษก็ถูกแขนฟาด แขนฟาดเข้าไปกรรมการเรียกดู วี อาร์ นะเรียกดู วี อาร์ ว่าจะเป็นการฟาวล์หรือเปล่ากลายเป็นว่า ไม่ไม่ใช่เป็นการฟาวล์นะครับจะกลายเป็นการถูกจับแฮนด์บอล การถูกจับแฮนด์บอลนะครับก็เลยทำให้กรรมการปี๊ดลูกจุดโทษครับทีนี้ใครจะยิงอ่ะโอ้ถ้าทุกคนได้เห็นนะ ใครจะยิงกัปตันโอ๊ตครับพี่โอ๊ตถือลูกบอลไปแล้วนะแต่พี่จอพี่จอเดินเข้ามานะครับมีการพูดคุยกันเฮ้ยเดี๋ยวกูให้ร้อยปอนด์ไว้ขอยิงหน่อย <laughs> พี่จอกระซิบพี่โอ๊ตว่าเดี๋ยวให้ร้อยหนึ่งไว้เดี๋ยวขอยิงหน่อยนะครับคงการพูดคุยกันแหละนะเพราะพี่จอจินโจ้เนี่ยก็อยากจะเรียกความมั่นใจเพราะว่า ในแมตช์ทีมชาติอิตาลีก็ยิงจุดโทษพลาดนะครับมาแมตช์นี้ก็เลยพี่โอ๊ตแล้วพี่โอ๊ตยิ้มนะ พี่โอ๊ตยื่นลูกบอลว่าเฮียมึงเอาไปเลย <laughs> นะเฮียมึงเอาไปเลยแล้วพี่โอ๊ตครับ วันนี้ยิงไม่กระโดดด้วย เออไม่กระโดดยิงครับวิ่งเข้าไปยิงแปรด้วยขวาเน้นๆเข้าประตูก็เป็นความ ผมว่าเป็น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  moment หล่อๆเป็น moment ที่เรามีความรู้สึกว่าดูแล้วอมยิ้มอ่ะเฮ้ย น้องอยากจะให้พี่เรียกความมั่นใจอ่ะพี่ใหญ่เพราะตอนนี้พี่จอร์จินโญ่นะเป็นพี่ใหญ่สุดเลยนะนะแล้วแต่ว่าเรื่องการยิงจุดโทษเนี่ยมันมันมันถูกมันถูกหลายกระแสกันแล้วล่าสุดก็พลาดอีกก็เลยเออขอให้พี่ ไปเรียกความมั่นใจแล้วกลายเป็นว่า กัปตันโอเดการ์ดก็ให้พี่จอแล้วพี่จอก็ไม่ได้ทำให้น้องผิดหวังครับยิงเข้าไปนะหลังจากนั้นพอยิงเสร็จโอ้ทุกคนก็เข้ามารุมล้อมดีใจกับพี่จออินโยครับมันเป็นภาพแห่งความสมานฉันท์ภาพภาพที่กลมเกลียวกันมากก็รู้สึกดีนะหกประตูต่อศูนย์ครับจบเกมยังไม่จบเกมช่วงท้ายเกมโอ้โหเราเห็น passion อีก passion หนึ่ง นะไอกองหน้าร้องมีโอกาสได้ยิงครับ แต่พี่มากันเยสเราไม่ยอมครับว่าโอ้โหอุตส่าห์ นำมาตั้งหกศูนย์นะแม่งจะมาถูกตีเสมอจะไม่เสีย clean sheet มันก็ไกลอยู่ใช่ไหมมันศักดิ์ศรีอ่ะนะ พี่มากันเยสไม่ยอมครับพุ่งตัวสไลด์สกัดนะเอาบอลออกพี่แกลุกขึ้นสะใจเอื้อนะมากันแล้วตัวคิวิอองก็เข้ามาช่วยเฮด้วยนะครับเป็นการแบบให้รู้ว่าเฮ้ย กูไม่ปล่อยจอยอ่ะ แม้ว่าจะนำหกศูนย์แล้วช่วงท้ายเกมกูไม่ปล่อยจอยยังไงกูไม่ยอมไม่เสียประตูนะครับอ๋อหลังจากลูกนั้นก็ มีโอกาสแล้วมีโอกาสยิงอีกทีสองทีมันก็ติดเซฟหมดหลังจากนั้นก็จบการแข่งขันไม่มีอะไรนะร้องก็ <laughs> ไม่รู้พี่น้องในในห้องแซวกันนะกลับบ้านถูกว่าโดนไปหกเม็ดนะครับก็ทำให้ชนะไปนะหกประตูต่อศูนย์ครับเข้าสู่รอบน็อกเอาท์เป็นที่หนึ่งอย่างแน่นอนโอ้หล่อเลยนะครับ <laughs> ตอนจับฉลาก ตอนจับฉลากก็ว่านะโอ้ยเราก็อยู่ทีมค่อนข้างหนักนะทั้ง พี เอส วี ไหนจะเซวิย่านี่เจ้าพ่อบอลถ้วยอยู่แล้วนะครับแล้วก็ร้องอีกนะร้องนี่เป็นรองแชมป์เก่าของลีกเอิงเขาก็ไม่ธรรมดา นะตอนนี้ครับสถานการณ์ อันดับหนึ่งครับเราแข่งห้าชนะสี่ครับแพ้ไปหนึ่งยิงไปสิบห้าตูงโอ้โหวันนี้ยิงอีกเละเลยนะครับเสียสามมีสิบสองแต้มครับอันดับสอง พี เอส วี ไอ Eindhoven ตามเราเข้าไปเป็นที่สองอย่างแน่นอนแล้วนะครับปล่อยให้ล้องกับเซวิย่า ไปแย่งชิงตำแหน่งที่จะไปเล่นยูโรปาลีกกันสองทีมเนื่องจากว่า พี เอส วี ไอ เอลเฟนมีผลงานที่ดีกว่าทั้งสองทีมอ่ะไม่ว่าจะเป็นทั้งล้องโอกาสที่ล้องเนี่ยถ้าเผื่อแมตช์สุดท้ายชนะเซวิย่าได้ก็จะมีแปดแต้มเท่ากับ พี เอส วี ครับแต่ พี เอส วี เขา มีมีค่าเขาเรียกว่าอะไร Head to Head ดีกว่าเอาง่ายๆเลยแล้วก็เดี๋ยวแมตช์สุดท้าย พี เอส วี เนี่ยจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ Arsenal ซึ่งแมตช์นั้นผมว่า Arsenal สบายๆแล้วครับนี่แหละมันจะทำให้อะไรไหมให้ระบบการจัดการ ของพี่มิเกลต้าสบายขึ้นเพราะแมตช์สุดท้ายเนี่ยมันจะเตะวันที่สิบสาม สิบสามธันวาเนี่ยแมตช์สุดท้ายนะครับเราต้องไปเยือนอ่า พี เอส วี วันที่สิบสามก่อนหน้านั้นวันที่สิบ ใช่ก่อนหน้านั้นวันที่สิบเรามีคิวเตะฟุตบอลพรีเมียร์ลีกต้องไปเยือนแอสตันวิลล่าของพี่อูไนเอเมรี่ก็สามารถที่จะทำให้ พิต้าพิต้าจัดตัวได้เต็มไงไม่ต้องพะวงกับแชมเปี้ยนลีกแล้วเพราะถ้าสมมติแมตช์สุดท้ายยังแบบยังก้ำก้ำกึ่งจะเข้าไม่เข้าเนี่ยมันก็จะเกิดอาการกักกับบอลในลีกอะบอลลีกจะเอาไม่เอาเฮ้ยเดี๋ยวแชมเปี้ยนลีกก็จะมีนะแต่พออย่างเงี้ยปุ๊บแมตช์กับแอสตันวิลล่าเราก็จัดเต็มได้เลยนะครับหลังจากนั้นเตะวันที่สิบสามกับอ่า พี เอส วี ไอเฟน วันที่สิบเจ็ดกลับมาเตะฟุตบอลลีกอีกเนี่ยเราต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทีมแกร่งเหมือนกันนะครับไบรตันนี่แหละอ่าถึงบอกครับว่ามันจะเข้าทางแล้วมันจะเป็นสิ่งที่ดีเลยที่จะทำให้พี่มิเกลอาร์เตต้าเนี่ยบริหารจัดการได้ดีในการที่เราจะเตะกับ พี เอส วี เราก็อาจจะส่งไม่ต้องอ่านแหละผมว่าส่งแน่นอนพักตัวหลักให้วัยรุ่นลงเอาแรมเดลเรียกความมั่นใจนะครับนะทั้งเซดริกโซเลสที่โคตรพวกไหนที่มีชื่อเอลโนลงไปเลยเพราะอะไรมันไม่มีผลแล้วไงลงไปยืดเส้นสายยืดเส้นยืดสายแล้วพักตัวหลักเพื่อที่วันเสาร์ ที่สิบเจ็ดเราจะเปิดบ้านเจอไบรตันนี่แหละครับคือทำให้ สถานการณ์ของ Arsenal ตอนนี้ถือว่า มันจะส่งผลทั้งในลีกด้วยอ่าส่งผลในลีกด้วยหลังจากที่เราเข้ารอบแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถือว่าสบายใจแล้ววันนี้นะโอ้โหพี่น้องเราชื่นมื่นเลยนะครับหกประตูต่อศูนย์เป็นชัยชนะที่ ที่เกินคาดเอาละกัน ร้องแบบร้องแบบมาแบบไม่มีใจจริงๆครับกองหลังนี่เล่นแบบใจหลุดใจลอยเลยประตูก็เนาะแล้วก็ด้วยสกอร์ที่เกินคาดจริงหกประตูศูนย์ก็ทำให้สบายๆไปนะครับอ่ะมาถึงคู่ สำคัญอีกคู่หนึ่งโอ้โห แมนยูครับแมนยูอ่าต้องไปเยือนกาลาตาสลายนะแล้วก็ทำได้ดีนะครับถือว่าแมนยูทำได้ดีนะยิงนำไปก่อนสองลูกนะก่อนที่อ่ากาลาตาสลายจะไล่มาลูกนึงแต่แมนยูก็ยิงหนีไปอีกเป็น สามหนึ่ง เพราะนั้น หนทางที่จะเข้ารอบมันก็มีไงแต่กลายเป็นว่าตัวเองไปหลุดเอง นะตัวเองไปหลุดเองครับโดนอ่าในทีที่หกสองและเจ็ดสิบเอ็ดกาลาตาสลายกาลาตาสลายไล่บี้มาจนเสมอ สามสาม ก็เลยทำให้สถานการณ์ของกลุ่มนี้นะหลังจากที่แข่งแล้วบาเยิร์นมิวนิกเองเนี่ย แมตช์แมตช์ล่าสุดนี่เขาก็ทำได้แค่เสมอโคเปนเฮเกนนะครับแต่ว่าเขาสบายสบายแล้วไงสำหรับบาเยิร์นก็ทำให้กลุ่มนี้บาเยิร์นเข้ารอบแล้วแน่นอนครับเหลือโคเปนเฮเกนกับกาลาตาสลาย จะต้องไปตัดกันเองนะแมนยูอยู่บ๊วยตอนนี้มีแค่สี่แต้ม และแมนยูเดี๋ยวแมตช์สุดท้ายต้องเปิดบ้านเจอกับบาเยิร์นนะครับส่วนคู่ของโคเปนเฮเกนน่ะจะเจอกับกาลาตาลายกาลาตาสลายคู่โคเปนเฮเกนกับกาลาตาสลายเนี่ยถ้ามีผลแพ้ชนะ มีผลแพ้ชนะแมนยูตกรอบเลยอ่าแต่แมนยูตอนเนี้ยมีลุ้นที่จะเตะ อ่ายูโรปาลีกนะครับแต่ถ้า อ่ามีลุ้นมีลุ้นเล็กๆอ่ะมีลุ้นเล็กๆอ่ะแต่ถ้าตัวของโคเปนเฮเกนกับกาลาตาสลายเนี่ยมีผลแพ้ชนะขึ้นมาเนี่ยจะทำให้แมนยูตกรอบแบบสนิทเลยนะครับก็เดี๋ยวก็ตามลุ้นดูกันแล้วกันอ้าวขอแวะไปทีมลุ้นนิดนึงนะครับก็ถือว่าวันนี้เราทำผลงานได้ดีเยี่ยมนะแล้วก็เดี๋ยวจะตามเรื่องของ บทสัมภาษณ์หลังเกมนะบทสัมภาษณ์หลังเกมเออมันมีมันมีบทสัมภาษณ์หนึ่ง ขำๆนะเขาบอกว่ามิเกลมิเกลทำไมปีนี้ ฟอร์มการเล่นของ Arsenal น่ะ เล่นเกมรุกไม่ดุดันเลย ไม่ดุดันเหมือนฤดูกาลที่แล้วเลยอ่านี่เป็นขำๆนะ เสร็จแล้วมิเกลตอบว่าไงวะบอกว่าเขาก็อยากจะเล่นเหมือนเดิมแหละแต่ว่าตอนเนี้ย สภาพทีมมันเจอรถบัสห้าคันมีรถแท็กซี่ขวางอีกเป็นสิบคันมันก็เลยทำให้ ฟอร์มไม่ออกมาอย่างนี้ไม่ได้ก็เจอพูดง่ายคือตอนนี้ Arsenal เจอใครก็เจอเกมรับแน่นๆอย่างนี้ตลอดขำๆนะอ่าก็ถือว่าโอเคแล้วกันยูไลน์ของยูเรนติมเบอร์มีภาพนะครับ มีภาพอ่ากำลังฟิตซ้อมกลับมามีแว่วๆมาว่าน่าจะกลับมามกราได้ ตอนแรกมีข่าวว่ายูเรนติมเบอร์อาจจะพลาด อาจจะพลาดหลุดอ่าโผในการที่จะไปเตะฟุตบอลยุโรปรอบสุดท้ายอ่ะยูโรรอบสุดท้ายที่เยอรมันด้วยซ้ำแต่ว่า แต่ก็มีข่าวมาอีกล่าสุดว่ามีแววและแนวโน้มที่ดีว่ายูเรนติมเบอร์อาจจะกลับมาได้ในช่วงของมกราคมนะครับก็เดี๋ยวก็ตามดูอีกทีหนึ่งนะครับที่มีการบาดเจ็บก็นี้มีสมิธโลแล้วก็มีเจ้าของนะฟาวิโอวิเอล่านะครับแล้วตอนนี้ก็เดี๋ยวก็ต้องตามดูแต่ว่าบรรยากาศโดยรวมตอนนี้ถือว่าโอเคครับเราจบแมตช์นี้เราจะได้พักนะพฤหัสศุกร์เสาร์พฤหัสพุธอ่าคืนพุธพฤหัสศุกร์แล้ววันเสาร์ครับวันเสาร์ Arsenal เราจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนวูฟแฮมตันนะในแมตช์ที่สิบสี่ของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับแล้วก็เป็นแมตช์ meeting ด้วย โอ้โหที่ฟอร์มการเล่นมาอย่างนี้แมตช์เจอกับวูฟ Arsenal จัดเต็มแน่นอนเล่นในบ้านด้วย นะครับก็คงจะประมาณนี้เดี๋ยว ตามข่าวเรื่องบทสัมภาษณ์เรื่องเรื่องหลังเกมอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับวันนี้ก็ถือว่า เอาบรรยากาศสดๆหลังจากจบเกมปุ๊บก็มาพูดคุยกันถึงการเก็บตกบรรยากาศ รายละเอียดของเกมนะครับก็อย่างที่บอกครับวันนี้เรา เล่นได้ตามมาตรฐานนะครับแต่ว่าร้องเองที่เล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานและเราเล่นแบบใจเย็นกลายเป็นว่าถ้าทีมไหนเปิดหน้าสู้เราอย่างที่เห็นครับเวอร์ <laughs> เวอร์เพราะเกมรุกของเราตอนนี้ต้องบอกครับว่า อย่างห้าวอ่า เราอาจจะยังไม่มีศูนย์หน้าที่เป็นตัวแบกให้กับทีมครับแต่ว่าทุกคนในทีมตอนนี้สามารถยิงประตูได้ทุกคนนะวันนี้พี่เลโดทอสซาก็ได้พักแบบเต็มที่เดี๋ยววันเสาร์ก็น่าจะได้ลงนะครับเนี่ยครับมันเป็นผลดีในการที่ ทุกคนช่วยกัน rotation ทุกคนช่วยกันยิงช่วยกัน สร้างความมั่นใจคลายวันยิงมาติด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 อีกแล้วนะแล้ววันนี้โชว์ฟอร์ม เป็นไงครับหาพื้นที่โคตรดีเลยเล่นดีทุกคนนะแต่คลายวันก็เด่นนะนะหาพื้นที่ได้ดีครับกระชากลากเลื้อยนะกัปตันพี่โอ๊ตกัปตันเดินกาดหลังจากที่มีอาการ concussion แล้ว วันนี้กลับมาอยู่ในฟอร์มที่ดีนะคลายเบนเจซุสครับเพชรฆาตนะเป็นเพชรฆาตอยู่ในกรอบเขตโทษเสมอครับบอลยุโรปเนี่ยต้องให้เขาแหละนะบูโยสก้าก็มาตรฐานบาตีลิมาตรฐานแผงหลังนะสุดยอดทุกคนเลยนะครับดาวิดยาไม่มีข้อผิดพลาดนะครับพี่เดกันไลก็ยังโดดเด่นอยู่นะเดี๋ยวค่อยตามดูเรื่องบทสัมภาษณ์บทอะไรทีหลังแล้วก็เรื่องของความสามารถนักเตะมาเจาะในแต่ละตำแหน่งกันในวันพรุ่งนี้ละกันนะครับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับTeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับด้วยครับเจอกันเร็วหน่อยนะเดี๋ยววันนี้ลงคลิปไวครับก็ฝากสนับสนุนผู้อุปถัมภ์ช่องครับน้ำมันสมุนไพรตราดอกโมกอีกครั้งหนึ่งไว้ในอ้อมใจด้วยครับผลิตภัณฑ์ดีๆโอท็อปจากบางปลาม้าสุพรรณบุรีครับเปิดและปาดนะครับส่วนผสมของ พิมเสนการบูนยูคาลิปตัสและเกล็ดใบสะระแหน่นะช่วยทำให้ บรรเทาอาการหวัดคัดจมูกแล้วก็ทำให้ช่วยผ่อนคลายสบายอารมณ์จริงแมลงสัตว์กัดต่อยใช้ได้เลยนะครับก็ฝากดูคลิปกันด้วยเนาะดูคลิปกันให้จบโฆษณาก็อย่าไปกดข้ามกันถือว่าช่วยสนับสนุนช่องครับผลงานดีเราเชียร์ทีมนะแล้วก็มาช่วยให้กำลังใจคนทำช่องตัวเล็กๆช่องเล็กๆคนนี้ของพี่น้องทุกคนด้วยที่จะมาเจอพวกเราทุกคนทุกเช้าอย่างนี้ทุกวันเลยจริงๆสำหรับTeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับวันนี้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขครับวันสุดท้ายของเดือนแล้ววันนี้คงจะรับตังค์กันใช่ไหมเอ้ยเงินเดือนออกกันนะครับก็ใช้กันอย่างระมัดระวังแล้วก็ใช้กันอย่างมีความสุขละกันครับเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยครับฝากสบายดีพี่น้องสปป.ลาวทุกท่านเลยนะครับแล้วก็ส่งกำลังใจไปกับพี่ๆน้องๆที่ปฏิบัติหน้าที่ตามสามจังหวัดชายแดนภาคใต้และทั่วประเทศครับ ขออนุญาตยกก่อน ฝากดูคลิปกันด้วยนะครับคุณสุดยอดอยู่แล้วเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับผม สวัสดีครับ <laughs> โอ้ นำสองศูนย์ นำสามศูนย์เล่นยังไงให้ชนะ <laughs> ทำให้เด็กเขาดู